อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชุจะสุหุชุจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุตังสมาจเรกินจิเยนวินโยปะเร อุปวัฏฐยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกโท ลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินา งกินจิพยาโรสนาปฏิฆสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกพุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมาณสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังทิฏฐันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสสวิคตเมโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปัสสยังปุณเรติติ กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโก อุชุจะสุอุชุจะสุวโจ จะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาภูกุเลสุอนันุเคโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยมเร อุปวัฏยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพท นาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกพุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมาณสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสสวิคตมิโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปัสสยังปุณเรติติ กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุอุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคาภูกุเลสุอนันุเขโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยมเรอุปวัฏยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกโทลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิคุเปทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังโอตังอายุสาเอกพุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมาณสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปัตตังติทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตมิโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุขาปัสสยังปุณเรติติ